อรุณสวัสดิ์ทุกท่านนะครับผมวันนี้กับเราคำนาเกี้ยวเวลา 8:40 น.นะครับทุกท่านเราก็ทำการขยายนะครับผมพันธุ์ไหมนะครับผมที่เราได้เพาะพันธุ์ไว้เนาะนะครับผม ก็กำลังนี้ใหญ่เลยนะครับที่เราให้ดูวันนั้นก็คืออากาศร้อนครับทุกท่านลูกๆก็มุดลงไปด้านล่างนะครับผมไม่ขึ้นมาเนาะ แต่อันนี้พอดี เขาเย็นแล้วนะครับผมเขาก็ขึ้นมาเพราะเขาหิว นะครับ อากาศเย็นเนาะวันนี้ฝนตกนะบ้านเรานะครับผม ท่านใหญ่ๆออกเนาะเดี๋ยวเราจะใส่สัก3กะลังนะครับผม3ถาด ถาดเหลือง เราก็ลอกออก เลี้ยงง่ายนะทุกท่านไม่ค่อยจุกจิกยุ่งยากแบบ เราเลี้ยงธรรมดาธรรมดาเนาะนะครับผม ก็คือยาโรยก็ โรยบ้างไม่โรยบ้างนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่โรยนะครับผมแต่ว่าช่วงหน้าฝนมันจะชื้นนะครับถ้าเรามีเราก็โรยบ้างก็ดี เพราะว่าจะได้ป้องกันการติดเชื้อที่ผิวของไอ้ผิวหนังของตัวไหมด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่กันไว้ก่อนเกิดเป็นอะไรมาเอาไม่ทันเนาะนะครับผม